สวัสดีครับผม JOETHz ครับคลิปนี้เราก็จะมาจับผิดเกม GTA ภาค 5 กันแล้วนะก็รวมมาทั้ง 10 อันดับเลยนะส่วนใครที่ชอบอันดับไหนนะก็สามารถเม้นเป็นตัวเลขพิมพ์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจับผิดกันที่อันดับแรกเลยแล้วกันนะสำหรับอันดับแรกนะฮะอันนี้จับผิดได้ทุกภาคเลยก็ว่าได้นะมันก็คือตายแล้วไปไหนนะฮะหลายคนอาจจะตั้งคำถามนะว่าตายแล้วอาจจะไปนรกหรือว่าสวรรค์นะฮะแต่ผมไม่เชื่อนะเราต้องเชื่อเกมเกมนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเราตายแล้วเราจะไปเกิดที่โรงพยาบาลนั่นเองนะฮะโอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ย <laughs> นรกสวรรค์ไม่มีจริงแต่สิ่งที่มีจริงมันก็คือที่นี่มันคืออะไรล่ะโรงพยาบาลนั่นเองนะฮะเชื่อผมเหอะเนี่ย และสำหรับเรื่องต่อไปครับผมขอยกให้กับเรื่องนี้เลยนะเดี๋ยวผมขอจอดรถแบบเหมือนชีวิตจริงหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าในอันดับนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาจับผิดเรื่องเกี่ยวกับชีวิตจริงเกี่ยวกับตู้ ATM ตู้นี้นั่นเองนะเราสามารถจับผิดมันได้แบบง่ายๆเลยนะก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยากจะใช้ตังค์นะแล้วเรากดไปที่ตู้ ATM นะฮะมันก็จะให้เราใส่รหัส4หลักนะอันนี้ก็ปกติอยู่นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ปกติมันก็คือเราไม่สามารถที่จะถอนเงินออกมาจากบัญชีได้เลยนั่นเองนะฮะนี่เลยแต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งนะก็คือ GTA ภาค 5อาจจะเป็น GTA ภาคที่ใช้พร้อมเพย์นะก็คือไปซื้อของนะต้องโอนตังให้กับพ่อค้านั่นเองนะและนี่ก็คือสังคมที่ไร้เงินสดนั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับเดี๋ยวเรามาจับผิดตอนที่เราขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วกันนะถ้าเราขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วเราก็จะมีหมวกกันน็อกนะฮะเอามาแต่ไหนไม่รู้นะฮะแต่สิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้นก็คือเราจะทิ้งหมวกกันน็อกไปนะ ประเด็นนะได้หมวกกันน็อกมาจากไหนไม่รู้แล้วทิ้งหมวกกันน็อกไปและเราก็กลับมาที่รถอีกทีหนึ่งนะและเราก็จะมีหมวกกันน็อกตัวใหม่มานะฮะแล้วเราก็กลับไปที่รถอีกทีนึง แล้วจะมีหมวกกันน็อกอีกอันนึงออกมานะก็คือเราสามารถมีหมวกกันน็อกได้เรื่อยๆนะแต่สิ่งที่แปลกอีกเรื่องนึงก็คือเราจะทิ้งหมวกกันน็อกตลอดเลยนะไม่เก็บไว้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหดูดิอันนี้ลายไฟนะแฟรงกินโอ้โหโคตรเท่แต่แฟรงกินบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรมีเรื่อยๆ <laughs> และสำหรับเรื่องต่อไปครับไม่รู้ว่าบั๊กหรือว่าจะมาจับผิดดีนะฮะก็คือสมมุติว่าถ้าเรามีรถอยู่4คันนะแล้วก็จอดอยู่ประมาณนี้นะฮะไอ้รถพวกนี้นะมันจะหายไปเลยนะฮะมันจะมีอยู่ประมาณสัก2คันนี่แหละหายไปนะอันนี้ผมมี4คันใช่ปะเดี๋ยวผมจะทำให้มันหายไปโดยการหันหลังให้มันนะฮะแล้วก็ลองวิ่งอยู่ ประมาณนี้วิ่ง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 เหมือนพี่ตูนวิ่งเหมือนพี่ตูน แล้วก็ลองหันกลับไปนะฮะทุกคนพร้อมหรือยัง3 2 1 เฮ้ย <laughs> เอ้าไม่หาย2คันทีนี้หาย3คันเลยเอาหายไปไหนเลยพี่ ปกติแล้วพวก NPC นะถ้าเราจอดไว้แล้วมันเดินเดินอยู่นะมันอาจจะมี NPC ที่มาขโมยรถเรานะแต่นี่ไม่ใช่นะหายไปเฉยๆเลยนะแต่ก็ยังดีนะทิ้งให้เราเหลือคันหนึ่งนะเนี่ย สำหรับเรื่องต่อไปครับเดี๋ยวเรามาลองจับผิดเรื่องของหายกันหน่อยแล้วกันนะปกติแล้วถ้าเราโยนค็อกเทลนะลงบนพื้นนะมันก็จะแตกใช่ปะและขวดมันก็จะหายไปนะฮะแต่ถ้าเราโยนลงน้ำล่ะแล้วขวดมันไม่แตกจะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวมาดู นี่เห็นปะขวดมันไม่แตกนะฮะแต่ สิ่งที่แปลกนะฮะก็คือไอ้ขวดค็อกเทลนะฮะ มันจะหายไปเนี่ยทั้งที่ขวดไม่แตกนะเดี๋ยวมาดูนี่เราตามไปดูเลย นี่เราตามไปดูเลย เอ้าหายไปไหนวะ น้ำตื้นนะเนี่ยไม่ได้แตกใช่ไหมเนี่ยแล้วมันก็จะหายไปอุ้ย สำหรับเรื่องต่อไปครับเราจะมาจับผิดกลิ่นปากของแฟรงกินไม่ใช่สิก็คือคำพูดของแฟรงกินนะดูเหมือนว่ามันจะเป็นคำพูดที่ออกจากปากแล้วคนอื่นไม่ชอบนะเดี๋ยวมาดูนะเดี๋ยวเราจะลองไปจีบสาวเสื้อขาวดูแล้วกันนะฮะว่าเธอจะชอบเราหรือเปล่านั่นเองฮะนี่เลยเดินเข้าไปใกล้ๆนี่อุ้ยพี่สาวครับสวยจวงอ้าวเดี๋ยวไปหมดเดี๋ยวคนในร้านดูดิสังเกตดู คนในร้านก็มีปฏิกิริยานะฮะกับกลิ่นปากของเรานะหรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาเดี๋ยวพี่โอ้ยเดี๋ยวไม่รู้จะสงสารหรือว่าตลกดีนะก็คือตัวละครในภาคนี้นะเราไม่สามารถไปคุยกับ NPC ได้นะเพราะว่ามันจะพูดแต่เรื่องที่จะท้าต่อยกันอย่างเดียวเลยนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปครับก็จะเป็นเรื่องอาวุธที่มีอยู่ในตัวเรานั่นเองนะไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งเก็บอาวุธได้หลายอันนะอันนั้นเคยจับผิดไปในเกม GTA ภาค 3 แล้วนะแต่ว่าถ้าเรามีอาวุธอยู่แบบเต็มตัวเลยนะแล้วก็โดนตำรวจจับนะฮะเราก็จะมาเกิดใหม่ที่สน.ตรงนี้นะฮะแต่สิ่งที่มันแปลกกว่านั้นก็คือเราจะยังมีอาวุธปืนอยู่ในตัวอยู่นั่นเองนะก็คือตำรวจไม่ได้ยึดอาวุธปืนของเรานะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากแต่สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คืออาวุธปืนพวกนี้นะจะไม่มีกระสุนอยู่แล้วนั่นเองนะเหมือนตำรวจเขาจะยึดเฉพาะกระสุนปืนไปนะแต่ว่าตัวปืนจริงๆนะพวกแกไม่ยึดไปนั่นเองนะฮะ สำหรับเรื่องต่อไปที่ผมจะมาจับผิดนะก็คือหมอในภาคนี้แหละนะมันเป็นอะไรที่ตลกมากเลยนะก็คือคุณหมอนะถ้ามีคนป่วยอยู่ข้างทางนะหรือว่าที่ไหนก็ตามนะคุณหมอนะฮะก็จะขับรถมาหาคนคนนั้นนะก็คือถ้ามีคนเจ็บอยู่ตรงไหนหมอก็จะขับรถมานะสักพักหนึ่งนะพอหมอมาแล้วนะก็จะมองซ้ายมองขวานะแล้วก็จดอะไรไม่รู้นะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้นะมาดูนะ พี่แกก็จะ วิ่งไปเลยนะฮะเอาเดี๋ยวเฮ้ยพี่แล้วยังไงต่อ แล้วก็มีคนนึงนะเดี๋ยวมาทดสอบดูแบบ2รอบเลยแล้วกันนะให้โอกาสแกอีกรอบนึงนะก็คือรอบแรกนะแกแบบไม่สนใจนะเฮ้ยคนนั้นเน่ยน่าจะโอเคดีอยู่นะส่วนคนนี้ก็ได้อยู่นะนี่นอนชิลเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ดูดิคนNPC นะฮะเดินผ่านเฉยเลยนะโอ้ยก็แค่คนนอนหลับละมั้งอะไรอย่างงี้นะพี่แกก็จดไปเรียบร้อยแล้วนะและสิ่งที่พี่แกจะทำต่อไปเนี่ยก็คือ เดินกลับบ้านนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ดิ เอาเดี๋ยวรถ <laughs> รถก็แปลกเหมือนกันนะฮะโอ้โหดูดิมันมีคนไข้อยู่ด้านล่างนั่นแล้วพี่แกก็จะกลับไปเลยนะฮะแบบนี้ก็ได้เหรอนะฮะ และอันดับต่อไปนะก็จะเป็นเรื่องที่ต่อจากอันดับเมื่อกี้เลยนะก็คือพวก NPC นะฮะมันมักจะลืมเพื่อนไว้นั่นเองนะสังเกตดูนะหมอคนนี้นะมากับรถพยาบาลคันเมื่อกี้ใช่ปะแต่ว่าหมอคนที่มาตรวจนะฮะได้เดินกลับเฉยเลยนะดูดิแฟรงกินยังเกาหัวเลยทีเดียวเชียวนะฮะอันนี้อาจจะเป็นแค่หมอนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกอาชีพหนึ่งนะก็คือนักดับเพลิงนั่นเองนะตอนนี้มีนักดับเพลิงนะแล้วก็รถดับเพลิงอยู่2คันนั่นเองนะแล้วก็มีนักดับเพลิงอยู่หลายคนเลยนะเดี๋ยวมาดูว่าพวกพี่แกน่าจะลืมเพื่อนหรือเปล่าโอ้โหพูดยังไม่จบเลยดูดิมันเดี๋ยวพี่ <laughs> มันเหลืออยู่2คนนี่รีบไปไหนเนี่ยโอ้โหก็คือ สรุปก็คือ NPC มักจะลืมเพื่อนไว้ที่ทำงานเสมอเลยนะฮะ และในที่สุดก็ถึงอันดับที่1กันแล้วนะก็คงต้องขอยกให้กับตำรวจภาคนี้แล้วกันนะสิ่งที่เราจะจับผิดก็คือตำรวจนะฮะทำไมกดง่ายจังเลยนะฮะก็คือเราก็แค่มายืนดูคุณตำรวจเฉยๆนะฮะนี่ไงตำรวจเริ่มขู่แล้วนะตอนนี้นะฮะนี่กำลังจะควักปืนออกมาแล้วเอาเดี๋ยว พูดยังไม่จบเลยนะเนี่ยโดนจับเฉยเลยนะฮะก็คืออันดับที่1นะคงต้องขอยกให้กับเรื่องนี้แหละมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยนะผมก็เอาเรื่องนี้นะเป็นอันดับ1หลายคลิปแล้วนะฮะก็ประหลาดใจเหมือนกันนะส่วนโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะฮะส่วนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้นะเดี๋ยวผมจะมากดหัวใจขอบคุณให้กับทุกคนนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม